ครับ สวัสดีครับพี่ต้นชวนชิมนะครับ วันนี้จะพามาดูแปลงที่ดิน2ไร่นะครับ อยู่ในตำบลบางงามอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ ไม่ไกลนะครับจากวัดหนองเพียรนะครับ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับ เส้นด้านหลังนั้นจะเป็นเส้นลาดยางนะครับ รถวิ่งสวนกันได้เลยนะครับ จะอยู่เส้นไหนแล้วก็มีคลองชลประทานที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็แปลงที่ดินจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินกันนะครับสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านครับ ตรงนี้เป็นคลองชลประทานใหญ่เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ อยู่ในตำบลบางงามนะครับ เส้นทางโน้นจะเป็นเส้นลาดยางนะครับ ชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยนะครับ แปลงที่ดินจะอยู่เป็นบริเวณนี้ครับ คุณลูกค้าอยู่เริ่มต้นตรงนี้นะครับ แปลงที่ดินแถบนี้นะครับ ถมที่แล้วสวยเลยนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านเลย ตรงนี้สวยงามนะฮะแปลงที่ดินของเราจะเริ่มจากแปลงนี้เลยนะครับ หน้ากว้าง เป็นพื้นนาสีเขียวยาวสุดด้านโน้นเลยนะครับ จะประมาณ 50 เมตรครับคุณลูกค้า อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับทำร้านอาหารแนวคาเฟ่นะครับ ไกลจากตัวเมืองสุพรรณไม่เยอะนะครับ คุณลูกค้าถ้าไปจากเส้นนี้นะครับพี่ต้นขออนุญาตแจ้งมาเลยก็สามารถไป เส้นศรีประจันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรา เดินทางมาเส้นนี้นะครับ ก็เข้าตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ พี่ต้นจะพามาดูแปลงที่ดินนะครับ เดินกันดูเลยกับบรรยากาศนะฮะ ตรงนี้ก็มีบ้านนะครับ บ้านหลายหลังนะฮะตรงนี้ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้ที่ดิน อยู่ในบรรยากาศชุมชนท้องทุ่งนานะฮะด้านหน้ามีคลองตรงนี้ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านมากเลยนะครับ ราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ไร่ละ 700,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ 700,000 บาทถ้วนเท่านั้น ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะฮะ 092-780-2495 นะฮะชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยเดินทางนะฮะ ไม่เปลี่ยวด้วยคุณลูกค้ามีบ้านใกล้เรือนเคียงเลยนะครับ ที่ดินตรงโน้นนะฮะแปลงโน้นเขาถมแล้วสวยงามเลย ลูกค้าลองดูกันนะฮะมีข้อเปรียบเทียบให้คุณลูกค้าได้ดูด้วย ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะฮะ 092-780-2495 ฮะแปลงนี้สวยงามจริงๆนะครับยังไงฝากคุณลูกค้าไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ